แห่เป็นห่วง เต้ยจรินทร์พรตั้งใจไปวิ่ง แต่ไปจบที่โรงพยาบาล ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมดสำหรับนางเอกสาวชื่อดังเต้ยจรินทร์พร ที่ตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากจากละครมาตาลดา และไม่ว่าเธอจะเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมภาพไหน ก็จะเป็นที่สนใจอย่างมาก อย่างล่าสุดวันนี้ 17 สิงหาคม 2566 เธอได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพตัวเองขณะไปวิ่ง แต่กลับต้องไปจบที่โรงพยาบาล โดยสาวเต้ยได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า วันนี้ไม่ได้วิ่งหนีหมา และไม่ได้วิ่งหนีหมู แต่ยังไม่ทันเริ่มวิ่งเลย หยุดตรงที่ยืดเส้น แล้วไปจบที่โรงพยาบาลค่ะนวี ฮือ 10 โลที่ตั้งใจไว้ ท่านคะ ขอเวลากู้เส้นแป๊บเดียวค่ะ ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้าไปร่วมส่งกำลังใจให้สาวเต้ยนั้นหายไวๆกันอย่างมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ